ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับช่องทางการหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับแบบโดยตรงเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าสมัครหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้ก็มีรหัสโค้ดอั่งเปามาแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับซึ่งโค้ดอั่งเปาเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่150ซองนะครับสุ่มเงินรางวัลนะครับอยู่ที่1บาทถึง150บาทเลยนะครับถ้าหากว่าเราได้รับเหรียญครบได้เงินครบตามจำนวนที่กำหนดแล้วเนี่ยมันก็จะได้รับเป็นในส่วนของคะแนนไปนะครับเดี๋ยวนี้จะสอนว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการรับอั่งเปากันก่อนเลยครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปนี้นะครับผมคำว่า Tap Coin เนี่ยก็ไปดาวน์โหลดให้เรียบร้อยก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครเนี่ยผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เท่านั้นนะครับในส่วนของ Android เนาะสำหรับ iPhone หรือว่า iOS นะครับไม่สามารถเล่นแอปนี้ได้นั่นเองนะครับเล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่มีอยู่แล้วเราก็เข้าไปที่แอปได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราเข้ามาในตัวแอปนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าแรกนะครับสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกเนาะก็มาที่หน้าแรกเลยนะครับคำว่าหน้าแรกตรงนี้นะครับพอเรามาแล้วเนี่ยให้เรามากดตรงคำว่าโค้ดอั่งเปานะครับผมกดเข้าไปสำหรับรหัสโค้ดอั่งเปานะครับก็ใส่ตามผมได้เลยนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของอั่งเปาฟรีนะครับมีจำนวนจำกัดนะทุกคนให้เราพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะสำหรับรหัสโค้ดอั่งเปานะครับก็ตรงนี้เลยนะครับ CHATC2 นะครับผมก็ถ้าใส่แล้วเนี่ยก็กดแลกรับตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดเข้าไปนะโอเคนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้รับเงินอยู่ที่15บาทนะครับก็กดถอนเงินตอนนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆได้เท่าไหร่เนี่ยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางการถอนเงิน True Money Wallet เลยนะครับก็กดยืนยันการแลกรับได้เลยนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เราทำการกดยืนยันตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะสำหรับการแลกรับนะครับผมก็อยู่ที่ 1-3 วันทำการนะครับก็กดยืนยันได้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับผมใครได้เงินเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวิธีการรับโค้ดอั่งเปานะครับผมก็คือ1เลยนะครับติดตามแฟนเพจนะครับแล้วก็ในส่วนของ YouTube นะครับผมก็สามารถไปค้นหาได้เนาะตามด้านล่างตรงนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการรับโค้ดอั่งเปาต่อไปวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมในส่วนของเมนูนะครับมีทั้งหมด5เมนูนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยดาวน์โหลดไปใช้งานแล้วเนี่ยก็น่าจะพอทราบนะครับส่วนคนที่เป็นมือใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยก็ดูไปทีละขั้นตอนเนาะว่าต้องทำอย่างไรนะครับในส่วนของหน้าหลักนะครับก็จะมีในส่วนของวงล้อแห่งโชคนะครับเล่นเกมโค้ดอั่งเปาแล้วก็ชิงช้าสวรรค์นะครับสำหรับวงล้อแห่งโชคเนี่ยจะเป็นการหมุนวงล้อเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนฟรีนะครับในส่วนของการจับรางวัลฟรีตรงนี้หมุนได้ทั้งหมด 15 ครั้งนะครับก็ให้เรากดหมุนจับรางวัลได้เลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับเกมนะครับผมการเล่นเกมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเมนูที่ 2 ตรงนี้เลยนะครับในส่วนของตัวเกมเนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นเพื่อที่จะหาคะแนนฟรีได้นะครับต่อไปเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับผมสำหรับอันนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเป็นการเดิมพันโดยการใช้คะแนนเหรียญทองที่เรามีอยู่ในการเดิมพันเนาะอันนี้ผมจะไม่เล่นเท่าไหร่นะครับต่อไปนะครับกิจกรรมหลักๆของแอปนี้นะครับจะเป็นการดาวน์โหลดแอปนะครับผมดาวน์โหลดแอปต่างๆเพื่อที่จะทำภารกิจเพื่อที่จะหาคะแนนนะครับวิธีการทำนะก็คือดูภารกิจตรงนี้นะครับแล้วเราก็เลือกนะครับแอปที่เราต้องการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งลงไปในเครื่องของเราเนาะผมกดเข้ามาในส่วนของเกมนี้นะครับสำหรับภารกิจเกมนี้เนี่ยควรที่จะอ่านรายละเอียดของภารกิจก่อนว่าเขาเนี่ยให้เราทำอะไรนะครับอย่างเช่นนะครับอันนี้กดเพิ่มเติมนะครับก็คือตรงนี้นะครับรายละเอียดเนาะแล้วก็ภารกิจตรงนี้นะครับให้เราดูนะครับว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับผมถ้าเราทำครบแล้วเราก็รอรับคะแนนได้เลยนะครับผมตรงนี้จะเป็นภารกิจนะครับในเครื่องนะครับต้องเป็นการดาวน์โหลดครั้งแรกเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าใครเคยดาวน์โหลดแล้วก็เคยลบแอปทิ้งไปแล้วเนี่ยทางแอปเนี่ยมันสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้นะว่าเราเคยดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผมในส่วนของเกมต่างๆหรือว่าแอปต่างๆเนี่ยมันก็ได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆลองดูนะครับผมต่อไปเป็นเมนูที่ 2 ก็คือการเล่นเกมนะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบการเชิญชวนนะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของบุคคลนะครับว่าคุณเนี่ยจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยก็เชิญได้ทุกช่องทางนะไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทนะครับแนะนำใครก็ได้นะครับผมตามช่องทางออนไลน์ต่างๆจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok Instagram นะครับได้หมดทุกช่องทางเลยขึ้นอยู่ที่เราเองครับว่าเราเนี่ยจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนเท่านั้นเองนะครับผมวิธีการเชิญก็กดเชิญทันทีนะครับกดเข้าไปนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เราคัดลอกตรงนี้นะครับกดคัดลอกเพื่อที่จะเอาในส่วนของลิงก์นะครับไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆกลุ่มบน Facebook มีเป็นร้อยกลุ่มเลยนะกลุ่มงานออนไลน์กลุ่ม True Money Wallet กลุ่มเกมออนไลน์กลุ่มหวยกลุ่มหนังกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถเอาไปแชร์ได้ Twitter เราก็สามารถโพสต์ได้ Facebook หน้า Facebook ส่วนตัวก็โพสต์ได้เหมือนกันหรือว่าจะเป็นในส่วน TikTok นะครับ YouTube นะครับผมก็สามารถไปเชิญได้เหมือนกันเนาะสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับก็ตรงนี้เลยนะครับเขามีกฎบอกนะครับผมสามารถมาดูกันได้นะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเมนูที่ 4 ก็คือกิจกรรมนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะมีการเช็คอินนะครับรับภารกิจรายวันนะครับผมก็สามารถเข้าไปทำภารกิจรายวันได้ตามที่เขากำหนดเลยนะครับผมต่อไปฉันนะครับก็คือการถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะทำการถอนเงินนะครับโอเคนะครับสำหรับการถอนเงินตอนนี้นะครับทางแอปนะครับผมก็มีการอัปเดตการถอนเงินรูปแบบใหม่เข้ามาแล้วนะจากคลิปก่อนหน้านี้ยังเป็นรูปแบบเก่าอยู่นะครับสำหรับการถอนเงินนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรเพราะว่า บางคนไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมถึงถอนไม่ได้ทั้งๆที่มีคะแนนครบแล้วมียอดเงินครบแล้วนะครับโบนัสพิเศษนะครับก็คือ1บาทนะครับกดเข้าไปที่1บาทเนาะจากนั้นนะครับเราก็เลือกช่องทางเป็น True Money Wallet นะครับกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมาดูที่เงื่อนไขด้านล่างนะครับเขามีเงื่อนไขกำหนดให้เราดูว่าเงื่อนไขการถอนเงินนะครับจำนวนนี้สามารถถอนได้1ครั้งนะครับผมแล้วก็กดดูนะครับอันนี้เนี่ยผมน่าจะเคยถอนไปแล้วนะสำหรับ1บาทนะครับผมมันเลยไม่สามารถขึ้นกดถอนได้นะครับน่าจะเคยกดถอนไปแล้วนะครับผมสำหรับของใครที่ถอนได้ก็ลองถอนดูนะเดี๋ยวผมลองเลือกเป็นรายการ50บาทแล้วกันเนาะสำหรับรายการ50บาทเนี่ยมันขึ้นเป็น True Money Wallet แล้วก็ Mobile Top Up นะครับเงื่อนไขการถอนเงินจำนวนนี้นะครับสามารถถอนได้1ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องเชิญเพื่อนนะครับ1คนนะครับถึงจะทำการถอนได้เนาะ100บาทนะครับผม100บาทเนี่ยถอนได้1ครั้งนะครับผมเชิญเพื่อนสำเร็จ1คนนะครับ200บาทนะครับผมไม่มีจำกัดจำนวนครั้งนะครับเราสามารถถอนได้เมื่อเรามีคะแนนครบแล้วแล้วก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนเลยนะครับผมสำหรับ500บาทนะครับผมก็เหมือนกันนะครับไม่มีขีดจำกัดในการถอนและก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนด้วย 1,000 บาทนะครับผมเมื่อเราสะสมคะแนนครบถึงจะทำการถอนได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับการถอนเงิน 1,000 บาทเนี่ยก็สามารถถอนเป็นพร้อมเพย์ Shopee Pay Line Pay และก็แบงค์ได้นะครับผมเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะถอนอะไรนะครับแต่ยอดเงินเนี่ยของผมมันยังไม่ครบนะครับผมเลยไม่สามารถเลือกเป็นพร้อมเพย์หรือว่าธนาคารหรือว่าช่องทางอื่นได้เนาะแนะนำเป็น True Money Wallet ก่อนแล้วกันในการถอนนะครับเมื่อกี้เนี่ยก็มีการแจ้งเตือนนะครับยอดเงินที่เราถอนไปในส่วนของโค้ดอั่งเปาเข้ามาแล้วนะครับผมโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับจำนวน15บาทที่ได้รับจากการถอนแบบโค้ดอั่งเปาที่เราได้กรอกไปเนาะได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับเงินเข้าจริงแน่นอนนะครับผมในส่วนของโค้ดอั่งเปานะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเป็น200แล้วก็เลือกเป็นที่ True Money Wallet เนาะมันยังไม่มีให้ช่องให้เรากรอกนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปถอนให้ดูในวิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับเมื่อผมมียอดเงินครบมากกว่านี้นะครับผมอยากจะถอนที่สัก500นะ500เนี่ยถอนได้หรือเปล่า500นี่ถอนได้นะเดี๋ยวผมจะมาลองถอนให้ในคลิปถัดไปแล้วกันเนาะถ้าใครชอบการรับโค้ดอั่งเปาฟรีหรือว่า True Money Wallet ฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ